สถานีต่อไป พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ Next station Royal Thai Air Force Museum พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ Royal Thai Air Force Museum สถานีต่อไป โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช Next station ภูมิพลอดุลยเดช Hospital โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ภูมิพลอดุลยเดช Hospital สถานีต่อไป สะพานใหม่ Next station สะพานใหม่ สะพานใหม่ สถานีต่อไป สายหยุด Next station สายหยุด สายหยุด สถานีต่อไป พหลโยธิน ห้าสิบเก้า Next station พหลโยธิน ห้าสิบเก้า พหลโยธิน ห้าสิบเก้า พหลโยธิน ห้าสิบเก้า สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Doors will open on the right hand side of the train. วัดพระศรีมหาธาตุ ประตูรถจะเปิดด้านขวา วัดพระศรีมหาธาตุ Doors will open on the right hand side of the train.
เออ เด็กไฟฟ้า
สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด Next station eleventh Infantry Regiment กรมทหารราบที่
รายงาน
สิบเอ็ด eleventh Infantry Regiment สถานีต่อไป บางบัว Next station บางบัว บางบัว สถานีต่อไป กรมป่าไม้ Next station Royal Forest Department กรมป่าไม้ Department สถานีต่อไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University.
เออ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ University สถานีต่อไป เสนานิคม Next station เสนานิคม เสนานิคม สถานีต่อไป รัชโยธิน Next station รัชโยธิน รัชโยธิน สถานีต่อไป พหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ห้าแยกลาดพร้าว Interchange with เอ็ม อาร์ ที Doors will open on the right hand side of the train. ห้าแยกลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดด้านขวา ห้าแยกลาดพร้าว Doors will open on the right hand side of the train. สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station หมอชิต Interchange with เอ็ม อาร์ ที
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้า บี ที เอส ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ
Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, B T S SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the system, as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
หมอชิต สถานีต่อไป สะพานควาย Next station สะพานควาย สะพานควาย สถานีต่อไป อารี Next station อารี อารี สถานีต่อไป สนามเป้า Next station สนามเป้า สนามเป้า สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Next station Victory Monument
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument สถานีต่อไป พญาไท ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานีนี้ Next station พญาไท Interchange with Airport Rail Link. พญาไท สถานีต่อไป ราชเทวี Next station ราชเทวี ราชเทวี สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สยาม Interchange with Silom Line. Doors will open on the right-hand side of the train. สถานีต่อไป ราชดำริ Next station ราชดำริ ดำริ สถานีต่อไป ศาลาแดง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station ศาลาแดง Interchange with M R T. สถานีต่อไป ช่องนนทรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถโดยสารด่วนพิเศษ บี อาร์ ที ได้ที่สถานีนี้ Next station ช่องนนทรี Interchange with B R T.
สถานีต่อไป เซนต์หลุยส์ Next station, Saint Louis. สถานีต่อไป สุรศักดิ์ Next station, สุรศักดิ์ สถานีต่อไป สะพานตากสิน Next station สะพานตากสิน สถานีต่อไป กรุงธนบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีทองได้ที่สถานีนี้ Next station กรุงธนบุรี Interchange with the Gold Line. สถานีต่อไป วงเวียนใหญ่ Next station วงเวียนใหญ่ สถานีต่อไป กรุงธนบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีทองได้ที่สถานีนี้ Next station กรุงธนบุรี Interchange with the Gold Line. สถานีต่อไป สะพานตากสิน ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สะพานตากสิน Doors will open on the right hand side of the train. สถานีต่อไป สุรศักดิ์ Next station สุรศักดิ์ สถานีต่อไป เซนต์หลุยส์ Next station Saint Louis. สถานีต่อไป ช่องนนทรีผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถโดยสารด่วนพิเศษ บี อาร์ ที ได้ที่สถานีนี้ Next station ช่องนนทรี Interchange with บี อาร์ ที
เพราะว่าความฝันของโยคือจับโปเกมอนทุกตัวทั่วโลก
แต่จับยังไงอ่ะจับได้มันจะไม่เปลืองมันจะไม่เปลืองไอ้โปเกบอลเลย
มันก็จับแล้วปล่อย
สถานีต่อไป ศาลาแดง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
ตอนเชียของ
Next station ศาลาแดง Interchange with เอ็ม อาร์ ที
ขอจับจะเขาหลังเฉย
ไอ้คนฟังอะโมเพราะ
สถานีต่อไปราชดำริ
แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ชอบ
Next station ราชดำริ
แต่แฟนคลับคงไม่ชอบอะ
สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสุขุมวิทได้ที่สถานีนี้ประตูรถจะเปิดด้านขวา
เรื่องมันตัวเก่งสุด
Next station สยาม Interchange with Sukhumvit Line. Doors will open on the right-hand side of the train.